ค่ะสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรคะ
เอ่อคุณมิ้นค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วตอนนี้คุณมิ้นกำลังเรียนอะไรอยู่คะ
อ่าตอนนี้พี่กำลังเรียนในส่วนของเป็น ยู วี เจลอะค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
ก็หาข้อมูลค่อนข้างเยอะก็หาทางเว็บไซต์ด้วยทีนี้ที่นี่เขาแบบการเรียนการสอนค่อนข้างดีค่ะก็มาดูสถานที่จริงด้วยแล้วก็อ่าดูในส่วนของอาจารย์นะคะอาจารย์ค่อนข้างน่ารักมากทุกคน ค่ะ
ค่ะแล้วความประทับใจของที่นี่อะค่ะคือประทับใจสถานที่ประทับใจคุณครูอะค่ะ
ค่ะ
ประทับใจอะไรบ้างคะ
เอ่อถามว่าประทับใจเอ่อสถาบันที่เรียนก่อนนะคะก็คือที่นี่คือเขาของเขาจะครบวงจรก็คือมามามาที่นี่ให้ความรู้ได้ทุกอย่างแล้วก็หนึ่งก็คือเอ่อถ้าเรามาเรียนแล้วเราเราสามารถที่จะฝึกใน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 หลายด้านได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนวดพวกสักคิ้วค่ะพวกแว็กซ์นะคะแล้วก็ในในของการทำเพ้นท์เล็บมันเป็นอาชีพอาชีพอ่าเป็นอาชีพที่บุคคลคนอื่นไม่สามารถทำได้เราต้องมาเรียนด้วยตัวเองค่ะค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณคุณพี่มากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ